สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำ เอ็ม สิบสี่ Exercise เป็นปกติอีกหนึ่งวัน วันนี้ทำครบ สาม เซตเลยนะครับ อากาศก็ร้อนเหมือนกันแต่ว่าก็พอได้นะครับ เอ็ม สิบสี่ Exercise ควรทำอย่างน้อย สอง วันต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็ออกกำลังกายกล้ามเนื้ออีก สอง วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำตามนี้เราก็จะออกกำลังกาย สี่ วันต่อหนึ่งอาทิตย์ ซึ่งผมสำหรับผมผมว่าโอเค แต่ถ้าก็แล้วแต่คนนะครับว่ามีมีเวลามากน้อยแค่ไหน แต่เวลาเราควรหาเพื่อออกกำลังกาย อายุขนาดนี้แล้วเราจำเป็นต้องออกกำลังกายครับ วันนี้มาตอบคำถามอยู่ สอง ข้อเกี่ยวกับ เอ็ม สิบสี่ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าถ้าเราจำ สิบสี่ ท่าไม่ได้เราจะทำยังไงนะครับ จริงๆทำท่า หนึ่งถึงเจ็ด ก็พอครับ แล้วพอท่าที่ แปด เก้า สิบ เอาท่าที่ หนึ่ง สอง สาม มาทำใหม่ก็ได้ ท่าที่ สิบเอ็ด ขอให้ทำท่า เจ็ด อีกครั้งหนึ่ง เพราะท่า เจ็ด คือท่าไม้ตาย คือท่าที่ใช้พลังงานสูงสุดของ เอ็ม สิบสี่ เมื่อเราทำท่าที่ เจ็ด สอง ครั้งแล้ว ก็มาทำท่าอะไรอีกก็ได้ อีก สอง ท่าก็จะเป็น สิบสอง สิบสาม อ่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ขอให้เอามาทำ ขอให้จำนะครับ แล้วก็มาทำว่าเป็นท่าสำคัญสำหรับคนที่วัยประมาณอย่างเรา ก็ไม่รู้วัยไหน <laughs> ก็คือท่ายืดกล้ามเนื้อหัวไหล่กับกล้ามเนื้อหลังนะครับ เราทำงานนะครับ เราก็นั่งเยอะนะครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อมันอาจจะเสื่อม แล้วก็หมอนรองกระดูกอาจจะเสื่อมได้นะครับ ข้างหลัง แล้วก็ช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อได้ดี เพราะฉะนั้นทำท่า หนึ่งถึงเจ็ด ให้ได้ แล้วก็ทำท่า สิบสาม สิบสี่ ให้ได้ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ หลังจากนั้นถ้าจะทำให้มันจำได้ เดี๋ยวมันก็ทำจำได้เองแหละครับ ผมทำแป๊บเดียวผมก็จำได้ละ นั่นคือคำถามข้อที่หนึ่ง คำถามข้อที่สองก็คือเอ่อมีคนสงสัยว่าท่าที่สี่ก็คือการเคลื่อนตัวเป็นเลขแปด เหมือนกับที่เราเลี้ยงลูกบาสเกตบอลนะครับ ตรงนั้นเนี่ยทำยังไง หลายคนงงว่า เอ๊ะ เราจะเอาหน้าออกด้านนอกได้ตลอดเวลาได้ยังไง เดี๋ยววันนี้ผมมาเฉลยให้ฟังนะครับ ทำได้ง่ายๆ ไปดูกันเลยครับ
มาทำท่าที่สี่ให้ดูนะครับท่าบาสเกตบอลมีคนถามมาแล้วก็งงในเรื่องของการทำยังไงที่จะทำให้หน้าเนี่ยออกไปด้านข้างนอกตลอดเวลา ก็ลักษณะเป็นนี้ครับ เราเริ่มจากจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ เราก้าวเท้าขวาไปทางไหนก็ได้ ไปทางนี้ก็ก้าวเท้าซ้าย ไปทางนี้ก็ก้าวเท้าขวาถูกไหมครับ ก็ไปช้าๆอย่างนี้ อย่างนี้ครับ เท้าขวานำนะครับ เป็นวงกลมนะครับ พอถึงจุดใกล้จะครบวงกลมปุ๊บเราก็มาใช้เท้าซ้ายนำหน้าเราก็จะออกไปด้านนอกแบบนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้เราเท้าซ้ายนำอยู่ใช่ไหมครับ พอถึงจุดตรงนี้เราก็เปลี่ยนมาใช้เท้าขวานำนะครับก็จะกลายเป็นวงอย่างนี้ แล้วก็หน้าเราออกไปข้างนอกทำเร็วๆให้ดูนะครับ อย่างนี้ครับ ขวาปุ๊บซ้ายนำตรงนี้ซ้ายนำอยู่นะครับ ซ้ายนำปุ๊บขวานำเห็นไหมครับมันจะกลายเป็นวงหน้าเราออกด้านนอกตลอดเวลาครับ นี่คือท่าที่สี่แล้วก็กลับมาจุดเริ่มต้น
และนั่นแหละครับคือคำตอบของสองคำถามนะครับ มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ M14 ถามมาได้นะครับ แล้วก็ถ้าจะมีอะไรแนะนำทำให้ M14 มันดีขึ้น ก็แนะนำได้ บางคนเสนอมาว่าเอ๊ะลองคิดท่าที่ทำใน indoor ดูใช้พื้นที่น้อยๆ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า ทำได้ไหมแต่จริงๆ ถ้าออกกำลังกายใน indoor ก็มีเยอะแล้วนะครับ ที่ตั้งใจออก M ออกกำลังกายแบบ M14 เพราะต้องการให้เป็นทางเลือกบางคนอาจจะเบื่อในเรื่องของการวิ่งนานๆแล้ว หรือว่าบางคนเริ่มมีปัญหาในการวิ่ง เพราะว่าหัวเข่าอาจจะเริ่ม มีอาการบาดเจ็บได้ M14 เนี่ยก็ สามารถใช้เป็นการออกกำลังกายทางเลือกได้นะครับลองดูนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ยังไงก็แนะนำกันครับ ขอบคุณครับ